สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ บัวขาวอิจฉากุนขแมร์ เพจดังกัมพูชาไม่หยุด ลั่นบัวขาวอิจฉากุนขแมร์ดังกว่ามวยไทย เพจดังกัมพูชาไม่หยุด อ้างอิงคอมเมนต์นักมวยชื่อมาร์คสไตเกอร์บอกบัวขาวอิจฉากุนขแมร์เพราะดังกว่ามวยไทย เรียกว่าเป็นกรณีดราม่าข้ามประเทศกันเลยทีเดียว กับประเด็นกุนขแมร์หลังก่อนหน้านี้ไตศรีจันทน รองประธานกิตติมศักดิ์สหพันธ์มวยกัมพูชา ประกาศจัดหาบ้าน รถ พร้อมเงินช่วยเหลือ สิบ ปี หากนักมวยเขมรคนไหน เอาชนะบัวขาวบัญชาเมฆได้ ต่อมาทางค่ายบัญชาเมฆยิมได้มีการโพสต์ทวงเงินผู้ใหญ่กัมพูชาวอนจ่ายค่าตัวบัวขาวบัญชาเมฆ สองจุดสอง ล้านบาท จากการที่ไปขึ้นชกในรายการ World Fight Series ณ สนามมรดกเตโชประเทศกัมพูชา เมื่อวันที่ หก กรกฎาคม ปีที่ผ่านมา โดยล่าสุดทางเพจ World กุนขแมร์โปรโมชั่นได้อ้างอิงคอมเมนต์ของนักมวยชื่อ มาร์คสไตเกอร์ ผู้ที่อาศัยอยู่อเมริกาบอกว่า บัวขาวเป็นคนขี้อิจฉา เขาโกรธที่กุนขแมร์เป็นที่นิยมมากกว่ามวยไทย ซึ่งพวกเขาขโมยมาจากกัมพูชา กุนขแมร์เป็นต้นฉบับและดีที่สุด เท่านั้นยังไม่พอยังแคปภาพที่ user Facebook บัญชาเมฆยิม เข้าไปชมการแข่งขันกุนขแมร์ผ่านไลฟ์สดมาลงอีกด้วย ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ